ข่าวเด็ด789 ขอชกพิกัด 114-115 ปอนด์ ทองพูน สจ.เล็กเมืองนนท์เปิดใจหลังพ่ายคะแนนจอร์จคาราบาวสำหรับเวทนี้ 117 ปอนด์มันใหญ่มาก ยังไม่เคยต่อยพิกัดนี้ต่อยอยู่ 114-115 ปอนด์น้องใจเขาดีมาก เจอหนักคิดว่าเราจะเอาอยู่ แต่น้องเขาก็ไม่ลง ฝากขอโทษ FC ด้วยครับ น้องเขามาดี วอนไฟต์ต่อไปขอชกพิกัด 114-115 ปอนด์ ดึงไอ้หมัดหินเสริมทัพค่ายดาบรันสารคาม ผู้กองรันสารคาม ดึงไอ้หมัดหินมาเฟืองวีรพล มาเสริมทัพดูแลเด็กๆที่ค่าย ช่วยวีรพลนครหลวงโปรโมชั่นและทีมงาน เป็นความตั้งใจในการทำมวย เพื่อให้เป็นที่ยอมรับของแฟนมวยให้ได้ ผู้กองรันสารคามได้ไปเจรจาพูดคุยกับมะเฟืองวีรพล หรือพี่น้อย ซึ่งมีครอบครัวอยู่ที่จังหวัดมหาสารคาม ใกล้ๆกับค่ายมวย มาช่วยเสริมเติมแต่งอาวุธและเทคนิคต่างๆ ให้เด็กที่ค่าย ซึ่งพี่น้อยมะเฟืองวีรพล เห็นความตั้งใจของผู้กองรันแล้วก็ไม่ขัดข้อง ยินดีมาร่วมงานด้วยอย่างไม่ลังเล ค่ายมวยเกียรติทรงฤทธิ์ขอขอบคุณทุกๆท่านที่โปรดให้ความห่วงใยเพชรทองนายกวิทย์ทุ่งสง อัปเดตอาการหลังจากชกเสร็จแล้ว ทางสนามได้จัดรถพยาบาลมาส่งโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าได้ทำการเอ็กซเรย์สมอง และกระดูกโหนกแก้มอย่างละเอียดแล้ว ปรากฏว่าอยู่ในอาการที่ปลอดภัย มีการเย็บบาดแผลที่ริมฝีปาก 3 เข็ม โดยขณะนี้คุณหมอให้รอดูอาการเล็กน้อย ถ้าไม่มีผลข้างเคียง เช่นปวดหัวรุนแรง ก็จะอนุญาตให้กลับค่ายได้ โดยทางเพชรทองได้บอกกล่าวกับแฟนมวยผ่านผมว่า ขอโทษแฟนมวยทุกๆท่านที่ไม่สามารถเอาชัยชนะมาได้ แต่เขาก็สู้อย่างเต็มที่แล้ว ผลจากที่เขาโดนศอกจนตาขวาปิดทำให้วิสัยทัศน์การมองเห็นไม่ดีพอ ในชีวิตการชกมวยไม่เคยโดนนับโดนน็อกมาก่อน ครั้งนี้จึงเป็นบทเรียนที่จะต้องนำไปปรับปรุง แก้ไขในไฟต์ต่อๆไป และเพชรทองได้ฝากขอบคุณเซียนมวยผู้ใจบุญทุกท่าน รวมทั้งซ้อเอที่ให้เงินอัดฉีดรวม 53,000 บาท เงินเหล่านี้เพชรทองจะนำไปรักษาร่างกายให้สมบูรณ์ที่สุด ไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดังและข่าวสารในวงการมวยง่ายๆ เพียงกดถูกใจและกดติดตามตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อน เพียงเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน